ไปดูการลงพื้นที่ของสมาชิกนะคะ ทั้งในส่วนของ วุฒิสภานะคะ แล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ซึ่งคณะกรรมาธิการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ก็ได้มีการจัดโครงการสัมมนาในเรื่องของบทบาทพระสงฆ์เกี่ยวกับแก้ไขปัญหาสังคมยุคใหม่ค่ะ คณะกรรมาธิการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายชัยยาพรหมา ประธานคณะกรรมาธิการและดร.นิยมเวชกามาเลขานุการคณะกรรมาธิการ พร้อมคณะได้มีการจัดโครงการสัมมนาเรื่องบทบาทของพระสงฆ์กับการแก้ไขปัญหาสังคมยุคใหม่ ที่วัดสว่างอารมณ์ ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะโดยนายชัยยาประธานคณะกรรมาธิการกล่าวนะคะว่าคณะกรรมาธิการได้มองเห็นความสำคัญของพระสงฆ์ในสังคมและวัฒนธรรมพร้อมกับประเพณีอันดีงามที่ช่วยหล่อหลอมความดีงามในสังคมไทยภายใต้หลักธรรมของพระพุทธศาสนาโดยผ่านการทำงานทั้งหกด้านคือด้านปกครองด้านศาสนา ศึกษาด้านศึกษาสงเคราะห์ด้านการเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้านสาธารณูปการและด้านสาธารณสงเคราะห์สำหรับโครงการสัมมนาดังกล่าวจัดขึ้นนะคะเพื่อให้คณะสงฆ์มีองค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทของคณะกรรมาธิการซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและบทบาทของพระสงฆ์ในการแก้ปัญหาสังคมในโลกใหม่รวมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างคณะกรรมาธิการและคณะสงฆ์รวมถึงพุทธศาสนิกชนจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับพระสงฆ์ในการดำเนินงานค่ะ
การอยากจะถวายความรู้ในเรื่องของบทบาทของพระสงฆ์กับสังคมในยุคใหม่ ซึ่งบริบทของสังคมมีความเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ กฎหมายของบ้านเมืองที่ออกมาแล้วเนี่ยพระสงฆ์เองก็ก็ก็ควรจะรู้กฎหมายนะครับ ซึ่งคำว่ากฎหมายก็ต้องเกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญบอกว่าทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยต้องรู้กฎหมาย เพราะฉะนั้นในพระเองเนี่ยจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องเข้าใจในบริบทว่ากฎหมายอันไหนที่เกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์บ้างในกิจกรรมของพระสงฆ์บ้างท่านจะต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็มีความเข้าใจในตัวกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ไม่ให้พระสงฆ์เนี่ยถูกถูกกระทำย่ำยีในสิ่งที่ไม่บังควรนะ